สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัววันนี้มาสอนทำต้มยำกุ้งน้ำใสนะครับ น่ากินมากๆครับ แซ่บเวอร์เบอร์ตองอีกแล้วครับ เริ่มด้วยการหั่นข่าเป็นแว่นๆเลยนะครับ เอาหอมแดงมาทุบๆเลยครับ ฉีกใบมะกรูดครับ เด็ดใบกะเพราครับ หั่นมะนาวเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้ใช้มะนาวสามช้อนโต๊ะครับ หั่นเห็ดฟางครับ แบบพอดีคำเลยนะครับ เอาพริกขี้หนูสวนมาทุบๆบุบๆเลยนะครับ ความเผ็ดตามชอบเลยครับ เริ่มต้มน้ำครับ ใช้น้ำวันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ใส่เครื่องลงไปแล้วครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ใส่เห็ดฟางลงไปครับ พริกขี้หนูสวน
เดี๋ยวเราจะตกกัน
ใส่กุ้งลงไปสิบตัวครับ กุ้งก็นำไปแกะเปลือกผ่าหลังล้างให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาสามช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำตาลสองช้อนชา
น้ำไม่ชอบ
ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับตอนนี้ แล้วก็ปิดไฟครับ ค่อยเติมน้ำมะนาวลงไปนะครับ ใช้น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะครับ เท่านี้เองครับ จัดเสิร์ฟใส่จานครับ โอ้โห น่ากินมากๆครับ ทำง่ายด้วย โอ้ย น้ำลายหกอีกแล้วครับ ลองทำกินกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ คลิปหน้าเจอกันครับ